อ่าก็ พบกับผม Toze Channel ครับกับอร่อยล้ำเส้นกันอีกเมนูหนึ่งเนาะของทางร้าน Helena Kitchen นะครับ อยู่สุขุมวิทห้าสิบเอ็ด นะ Helena Greek Kitchen อ่า ของแท้ต้องมีรูปเป็นรูปคุณป้านะครับ อันนี้ถึงจะชัวร์นะอันนี้ก็คือเมนูคือ chicken souvlaki นะครับ chicken souvlaki ใช่ใช่ chicken souvlaki นะชิมเลยดีกว่าครับเป็นไม้ๆอย่างงี้ นะครับไก่ไม้นั่นเองครับ แล้วมีข้างๆจะมีซอสโยเกิร์ตแล้วก็มะนาวด้วยแล้วก็มี น่าจะเป็นมิ้นท์นะครับอันนี้ โอ้หอมมากๆ อื้อหือ ไก่สดมากๆลองจิ้มกับซอสโยเกิร์ตดูครับเป็นไง อือหือ ซอสโยเกิร์ตเขาเด็ดมาก บอกเลยว่าซอสโยเกิร์ตเด็ดมาก ไอเนี้ย ไอเนี้ย ผมบอกเลยว่า โหสุด ต้องลองมากินกันดูนะครับที่ร้าน Helena Greek Kitchen สุขุมวิทห้าสิบเอ็ดเขตวัฒนากรุงเทพครับ ก็ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชม นะครับผมก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้กับรายการอร่อยล้ำเส้นขอรับประทานให้สนุกสนานเพลิดเพลินกันก่อนเพราะว่า เมนูค่อนข้างเยอะ นะครับผม อาหารเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเพลงไม่ได้เปิดเพลงเขาเรียกว่า ฟังเพลงคอคอไปดีกว่า นะครับเพลงค่อนข้างพอครับ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
สาขาหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ใช่ของข้าวหมูอย่างเดียวมีอีกสาขาหนึ่ง จบด้วยกันนะครับ มีสองสาขา
อืม อืมก่อนกินโค้กมีโค้กให้ดื่มด้วยนะ อืม ใช่ใส่แก้วแบบนี้เลย นี่
ตอนนี้เหลือแต่
ดื่มกันเน้นๆ
แอร์เต็มแล้วครับ เหลือเหลือแต่ข้างนอกอะครับคุณป้าที่มีพัดลมเพดาน ก็มีหลังคา ห้องแอร์เต็มแล้วครับ